ทักษะแห่งอนาคตไม่รู้ไม่ได้ ทักษะแห่งอนาคตคืออะไร ความสำคัญในปัจจุบันโลกยุคดิจิทัล มีการเชื่อมโยงระหว่างระบบเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยี ช่วยให้เราเข้าใจในความเชื่อมโยงระหว่างองค์ประกอบในโลกที่มีความซับซ้อนให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ลักษณะสำคัญของทักษะแห่งอนาคต หนึ่ง ปรับตัวได้เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางอาชีพและเทคโนโลยี สอง เรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยการฝึกฝนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สาม สร้างคุณค่าด้วยการนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างทักษะ เป็นทักษะพื้นฐานในการพัฒนาทักษะอื่นๆ ทักษะทางเทคโนโลยีช่วยสนับสนุนการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ทำไมเราจึงต้องสนใจการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ เทคโนโลยีและ เอ ไอ ลดความต้องการงานบางประเภท เช่น งานที่ใช้แรงงานซ้ำๆความต้องการทักษะใหม่ๆ เช่น การแก้ปัญหา การปรับตัว และความคิดสร้างสรรค์ ความสำคัญต่อบุคคล บุคคลที่มี soft skill เช่น คนที่มีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี จะมีโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพได้ดีกว่า ความสำคัญต่อองค์กร หนึ่ง องค์กรต้องการพนักงานที่สามารถปรับตัว เรียนรู้ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สอง การคิดอย่างเป็นระบบจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเป็นทีม ความสำคัญต่อสังคม การพัฒนาทักษะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มความสามารถในการแก้ปัญหาสังคม ทักษะแห่งอนาคตมีอะไรบ้าง ทักษะพื้นฐาน Soft Skills หนึ่ง การคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา สอง การปรับตัวในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง สาม การทำงานร่วมกับผู้อื่น ทักษะทางเทคโนโลยี Hard Skills การใช้เครื่องมือดิจิทัลและ เอ ไอ การเขียนโปรแกรมและการวิเคราะห์ข้อมูล การเข้าใจระบบเชิงซับซ้อน ทักษะด้านมนุษย์ Human Skills การสื่อสารเป็นการถ่ายทอดแนวคิดอย่างมีประสิทธิภาพ ความฉลาดทางอารมณ์ เข้าใจความรู้สึกตนเองและผู้อื่น ความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ และพัฒนาไอเดียใหม่ๆ การบูรณาการทักษะ การผสมผสานการคิดอย่างเป็นระบบกับการคิดเชิงสร้างสรรค์ ช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เราจะไปค้นคว้าหาเพิ่มเติมได้จากที่ไหน แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ Coursera Udemy LinkedIn Learning แพลตฟอร์มเหล่านี้มีหลักสูตรพัฒนาทักษะทั้ง Soft Skill และ Hard Skills การเรียนรู้ด้วยตนเอง หนังสือและบทความ เช่น Emotional Intelligence Daniel Goleman ฝึกปฏิบัติจริง เช่น การวางแผนโครงการหรือกิจกรรมเพื่อสังคม การเรียนรู้จากชุมชนและเครือข่าย การเข้าร่วมสัมมนา เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะในชีวิตประจำวัน การสร้างเครือข่าย เช่น การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับคนในชุมชน